ครับขอสวัสดีครับยินดีพี่น้องเข้าสู่ช่องผู้เฒ่าสนามชัยเนาะครับ มื้อนี้ผู้เฒ่าสนามชัยพาพี่น้องมาวัดบ้านหนองหมู ของอำเภอเมืองสวงเนาะครับ เพิ่นมี ทำบุญประจำปีคือบุญพระเวท เทศมหาชาติพอดีผมมีโอกาสได้พาหลวงพ่อ มา แสดงธรรม จึงได้จับภาพของวัดบ้านหนองหมูของเฮา ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันอีกทีหนึ่งว่าพื้นที่สถานที่ ใน วัดบ้านหนองหมูเป็นมีหยัง เป็นเอ่อแต่เบิ่งเป็นตะแยง ครับบัดนี้เพิ่นก็ได้สร้าง พญานาคขึ้นมาสององค์ บัดนี้พี่น้องก็เบิ่งว่าเป็นพญานาคปางใด ก็ผมก็บ่แน่ใจ ครับนี่คือพญานาคองค์หนึ่งละถามผู้ พญานาคผู้ ก็คงสิเป็นผู้ศรีสุโธญาศรีปทุมมาหรือจังใดก็บ่ แน่ใจครับ เพราะว่าอีก ผู้อยู่นี่ก็บ่ชัดเจน ในว่ามันปางหยังของพญานาค ก็เพียงว่าให้พี่น้อง ได้เห็นนำกันเนาะครับ ว่าในเขตอำเภอเมืองสวงของเฮามีพญานาค เกิดขึ้นหลายหมองเนาะครับ ครับสำหรับสถานที่หมองนี้ก็คือ วัดบ้านหนองหมูเนาะครับนี่คือ วัดบ้านหนองหมู เพิ่นก็ได้สร้างพญานาค ขึ้นไว้เพื่อเป็นการที่ว่าให้พี่น้องมา สักการะบูชามาหรือว่ามาขอโชคขอลาภก็แล้วแต่พี่น้องที่สิ ว่าเป็น ครับมื้อนี้เป็นมื้อ วัดบ้านหนองหมูของเรา เป็น แต่เอาบุญ ประจำปีบุญพระเวทเนาะครับ ก็ผมมาเลยมีโอกาส ได้พาหลวงพ่อเป็นมา เพื่อเป็นการแสดงธรรม ก็เลยได้มาจับภาพ กับภูมิประเทศทั่วไป ครับนี่สิ่งที่ คือพระอุโบสถเนาะ กับหลอบปัดเป็นกวางขวางเจริญดีล่ะ
มาอีกแล้วคุณแม่คุณ นี่ใจได้ทราบว่าขามีเงินเสียบาทมาบูชาตั้งมือตั้งมาจาก
นี่คือศาลา พอเป็นกำลังแสดงธรรม
นี่ใจได้ทราบว่าขาเงินเสียบาทมาบูชาตั้งมือตั้งมาจากไปขายของมือสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย
ใน เรื่องบุญประจำ ปีของ
สัพพเคราะห์เสนียดจังไรจงหนีจากตัวตน
ชุมชนแต่ละชุมชนล่ะ
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนให้แก้วให้คลาดจากความม่านสาธุ
สถานที่ เขาหลบสักการะบูชา มองหนึ่งพญานาคเพิ่นก็ได้สร้างกันแล้ว แต่ว่าถามแล้วว่ายังบ่ทันได้บวงสรวงเนาะครับ
แม่มุส
ก็เลย
นี่ใจได้ทราบว่าขามีเงินสิ บาทมาบูชาท่านในพระมหาชาติพระกาศกองบุญคุณแม่ลูกดีเอ้ยกับเจ็บแขงปวดขาไปต่อเต้าเด้อ
ยังบ่ทันได้บวงสรวง
ไปใช้มาใช้กอยแก้วไอ้ขาดจากห่วงม่านสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรขอเบียนขอปีขอมือขอเว้น ให้หนีจากตัวเจ้าขออายุมันขวัญยืนเป็นลมโพลมไส้ของลูกของหลาน
นี่พระคุณเจ้ากำลังสิ
สา
ทยอยมาแล้วครับเพื่อเป็นการแสดงธรรมที่ได้
ธุ
อาราธนานิมนต์ มาแสดงธรรมในบุญประจำปีบุญมหาชาติเนาะ
เออไม่แล้วคุณแม่พ้องมันทำยังไงบุญหลาย นี่แต่ถ้าว่าป่านี่เงินสิบบาทมาบูชาท่าน
อาจารย์ผู้โง่ก็คงสนจักว่า พญานาค
ในละมหาชาติพระชาติกองบุญสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย
สองตนสององค์นี่สิเป็นปางใดก็ให้พี่น้องเบิ่งเอาเองนะครับเด้อ
สัพพเคราะห์เสนียดจังไรตรงนี้จากตัวเจ้าคอเดือนคอปี
แต่ว่าชัดเจน เพราะว่าปางจังซี่บ่บ่
คอมือคอเว้นก็ได้ไปใส่มาใส่ขอทุกข์สุขคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์
ฮู้ว่า สิเป็น
คุณพ่อคุณแม่จงปกป้องคุ้มครองรักสมรักษาให้แก้วให้ขาดจากพวงมั่นสา
ปางใดของเพิ่น ที่เพิ่นสร้างขึ้นมาที่วัดบ้านหนองหมู
ธุ เออ ของแม่โม่เมื่อน้องโม่เมื่ออเมริกามาจากบ้าน นี่ใจศรัทธามาขาดนี่เงินหาที่บาทมาบูชาธรรมในร่ำมาชาติพระขาดกองบุญ
ครับนี่คือสถานที่
ขอคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงปกป้องคุ้มครองรักสมรักษา
วัด บ้านหนองหมูขอบขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เขาเบิ่ง
ไปใช้มาใช้ก็ขอให้แก้วให้ขาดจากบ่วงว่านเด้อสา
จ่องผู้เฒ่าสนามชัยเนาะ นี่คือวัด
ธุ
บ้านหนองหมูในมือทำบุญประจำปีคือบุญ เทศพระเวทหรือบุญมหาชาติเนาะครับ ไว้แค่นี้ครับขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อพี่น้องหาจังไดก็จะลืมมาสักการะบูชาขอโชคขอลาภ
ไม่แล้วคุณแม่ที่ยศกามาเราได้เยอะแบบนี้ใจศรัทธามาขาดมีเงินสิบบาทมาบูชาธรรมในลำมาชา
กับปู่พญานาคญาพญานาคของเฮาเกิดขึ้นแล้วที่วัดบ้านหนองหมูครับ
คุณแม่เอ้ยขอให้เป็นลมโซ่ลมไส้ของลูกของหลาน อายุบันขวัญเงื่อนไปใช้มาใส่ขอให้คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงปกป้องคุ้มครองรักสมรักษาให้เจ้าให้ข้าจากความมั่นสาธุ